พี่นาน พี่นานหว่านปุ๋ยแล้วหรือยังนะ พี่นานโอ้มีไหนน่ะ แล้วล่ะ
ละ
เจ้า
โอ้ แล้วพอดีเลยล่าเหย
โอ้
หมดพอดี
เออ
โอ้ ปีนี้อะล่าเหยพอเด้อ เข้านาเฮานาปะเทา
งา มงาม
สุดเจนหูเจนตาพอมันงามเหรอ
ดอก แต่เนี่ย
เหมาะขนาดเหรอล่ะ
เหมาะขนาด
นี่ละนี่ละปีนี้นะ ถ้าบ่ได้เนี่ยนะปุ๋ยหัวคนป่านี่นะอีล่าเหยมันบักเขียวตึงโต้งสุดเส้นหูเส้นตาอย่างอีเนอร์พี่เคยตัว แต่ใจยี่ห้อเดียวกันเนี่ยเนอะ
ก็อีปอกก็ใจยี่ห้อเนี่ยเหรอ
หัวคนป่า
หัวคนป่าเนี่ย
อ่านี่เนี่ยอันนี้คือสูตรใส่เข้าเนาะ
เจ้า
แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีสูตรใส่เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะพอถั่วฝักยาวด้วยละพอถั่วฝักยาวแล้ว
อ๋อถั่วก็งาม
เนี่ย ถั่วฝักยาวกับเหมาะแบบเป็บกับงาม
เจ้า
อ่ะเหลือหน่อยวานไปวานไปหน่อยเห็นหน่อยเห็นหน่อยเห็นหน่อย ล่าตัวไหมอย่างพี่
ก็แล้วว่าลาใครเฮียนซออีนะ
ให้เย็นซอ
เจ้า
โอ้แล้วก็พี่เคยตัวกับเป็นเนาะอย่างมือมันสอนอ่ะ
ก็ขอมันมาได้มาได้มันก็บอกว่างมาได้ก็ไปตรงมาได้ก็ใส่ปุ๋ย
แล้วชื่อพี่หนานสอนนี่แต่กะเอ๊ะ
แม่น แต่กะ ไอ้มันมาตอยคำนี้ได้
พอต้องขัวอะไรแล้วพอดีแล้วพอดีแล้วพอดีพอละแล้วพอดี
โอเค เออเจ้า
อี ลาปิกไปบ้านเลยเนอะ
เจ้า
อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนจมเปลี่ยนชุดใส่แป้งหอมหอมใส่น้ำหอมหอมหอมเลย
โอเค โอเค
เดี๋ยวพี่นานปิกไปบ้านอาบน้ำอาบท่าแล้วเดี๋ยวพี่นานไปสอน
เจ้า
ปืนกระล่าง
โอเค
น่ะไม่เสียวขวัญเนาะ
เจ้าเจอกันเนอะ
ไปเลย เจอกันเจอกันไปไปไปใส่ปุ๋ยวันนี้พอก่อนแค่นี้พอก่อน เรื่องอีล่าสำคัญกว่า ไป หัวคนป่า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  ล่าเราอยู่ล่าเราอยู่ล่าเราอยู่
นาย ป้อใจอู้จริงทำจริงน้องเป็นแม่ยิงจะฟังกำง่ายๆ กันอู้บะแต่มันเอาแน่บะได้กลัวจะจุน้องให้กลัวจะจำใจตาย
โอ้เป็นไหนกันหมดบ่ะ อีล่านั่งอย่างนั้นน่ะ ละ
เจ้า
ละ
เจ้า
<laughs> ยังอยู่ละ
ล่าฮัดซอบ่เดี๋ยวเนี่ย
ฮะ
ฮัดซอเนี่ย
ได้จะซอฮะ
แค่เป็นจ้างซอเนี่ย
ให้เป็นจ้างซอ
เจ้า
เดี๋ยวก่อน ไอ้เคยล่าไปอยู่กะ
มีไหนบอกหูนะบ่เดี๋ยวเนี่ย
มันอยู่กะ
มามีไหนบอกหู
มันไปอยู่ดีแล้ว อ๋อ น่าจะซออีโอ้นั่นล่าจะซอเนี่ยพี่นานสอน เดี๋ยวพี่นานสอนอ่ะ
แต่กะ
โอ้เดือนเดียวนี่จ้องจ้องจ้องดีมาดีนะนั่งผ่านมาหากินได้เลย
เคยเคยสอนมาละแต่มันบัดเข้าคีเข้าล็อกเตื้อ
มันเดี๋ยวนี่เสี่ยวเฮามันสอนถึงไหนตั้งใดเนี่ยละ ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยท่อนเดียวมันไปแถวไหนแถวเบาตัวเนี่ย
ท่อนเดียวนี่เหรออันนี้มันทั้งหวัดตั้งเป็นทั้งหวัดตั้งเชียงใหม่ตั้งเชียงใหม่อ่ะลองฟังก่อนดูอ่ะอันใดเดียวมันพีเดียว
มีแต่เอี้ย
เดี๋ยวพี่หนานจะบอกอ่ะอ่ะ
เอาเลยกะ
อ่ะล่าลองลองดูล่าลองลองดู อ่าลองดู
นาย
อืม อืม
ป้อใจอู้จริงทำจริงน้องเป็นแม่ยิงจะฟังกำง่ายๆกันอู้บ่แต่มันเอาแน่บ่ได้กลัวจะจุน้องให้กลัวจะจำใจตาย
โอ้โห
พี่อายอีกอะ อืมต้องยาวๆกะต้องยาวๆกะ
พี่ไอ เออ อ่อนๆหน่อยกะ
อืมพี่อาย
พี่ไอ เออฮันโน
อ๋อเป็นอีกอะ
โอ้ยลานี่มันอย่าหม้อเฮ้ยเป็นเป็นปีหน้าได้กี่ละ ลาลองว่าหำกำดูอ่ะอ่ะลองนายหำกำดูอ่ะ
<laughs> มันมาเข้าแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวมาตึงเข้าเดี๋ยวมาตึงเข้าเป็นอย่างเมื่อเมื่อเมื่อหนานมันตบจังหวะเฮ้ยนี่อืมเนาะเนาะอืมเอาจังหวะซ้ายว่าจังหวะขวาขวาซ้าย
ได้ได้ได้
ได้หมดเนาะอืมได้ได้ได้อ่ะลองดูลองดู
เอาเลยกะ
อ่ะเอาเลยเอาเลยหนึ่งสอง สาม
นาย ป้อใจอู้จริงทำจริงน้องเป็นแม่ยิงจะฟังกำง่ายๆการอู้บ่แต่มันเอาแน่บ่ได้กลัวจะจุน้องให้กลัวจะจำใจตาย
เออ บัดได้ เออตาย
พี่อายอีกอะ
เออ
อ๋อ